สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีผิวดำๆผิวไม่กระจ่างใสนะคะใบหน้าของเราหมองคล้ำทำยังไงก็ไม่กระจ่างใสนะคะและยังช่วยเรื่องฝ้าลดกระได้ด้วยนะคะสูตรนี้ห้ามพลาดเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงทานาคาในส่วนของผงทานาคาเขาจะช่วยควบคุมความมันช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำตาลทรายนะคะใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้เลยนะคะในส่วนของน้ำตาลทรายเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกเผยเซลล์ผิวใหม่ออกมาให้ขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใช่นี่เลยนะคะคือน้ำกุหลาบนะคะถ้าใครไม่มีน้ำกุหลาบก็ให้ใช้นมรสจืดหรือนมเปรี้ยวแทนได้เลยนะคะในส่วนของน้ำกุหลาบก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยทำให้ผิวของเรานวลเนียนนะคะใครจะใช้เป็นน้ำตบจะใช้เป็น โทนเนอร์หรือจะใช้เป็นเซรั่มได้เลยนะคะในส่วนของน้ำกุหลาบเนาะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่หนึ่ง สองถึงสามช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้ทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เอาผสมให้เข้ากันแล้วก็เนื้อเขาจะเนียนมากเลยนะคะนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะทุกคน ใครมีแปรงจะได้หนากว่านี้นะคะ พอกไปหนาๆกว่านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ